ตัว touch L ต่อไป ไป
นี้ก็สวัสดีปีใหม่นะคะ
เข้มแข็งไว้
มาเจอกันกับครูเอนะคะสาย
แขนมาครับไป
เบิร์นนะคะ ที่ลานอิชิบะกมเก้านะคะ
อีกสองรอบ เรียบร้อยซิกแซกครับไป ไป ดีครับเฮ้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 อีกรอบครับไป ไปไหมครับไป ดีครับไป step พี L มา ไป ดีครับไปยกเข่าสูงสูง อีกสี่รอบสี่ อีกสอง stop ดีครับขอมือ stop บวกขึ้นหนึ่งสองสามห้าหกเจ็ด ดีครับ อีกสองรอบ อีกรอบเดียวเตะ double kick ก้าวซ้ายเตะขาขวาสองไปยับ ดีครับไป อีกรอบเดียวดีครับ baby ครับ baby มาไป อีกสี่รอบไป ไป ไป อีกสองรอบครับไป อีกรอบเดียวก้าวขาขวา touch forward ขึ้นไปไป เล็กเคลงมาไป touch forward ขึ้นไปครับด้านหลังสู้ๆเฮียสู้ๆดีครับไปที่ตัว touch L ไป ดีครับไปไหมเฮียบอกหิ้วขนมมาก็หมดแรงแล้วไปไปเอาไปไปไหม ขาขวาเตะขวาซิกแซกไป ลงมาครับ เฉียงขึ้นมาอีกรอบครับ ลงมาครับเราเตรียม step knee L หันหาถนน ยกเข่าสูง อีกสี่ stomp ขาขวา อีกสองครับเฮ้เฮ้ดีครับขาขวา stomp มือมาหนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดแปด ดีครับหน้าเล่นเล่นอีก